สวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่ผมถ่ายก่อนหน้านั้นนะครับนาปรังนะครับ ถ่ายตั้งแต่วันที่สิบสามมกรานะครับ อันนี้ก็ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับก็เปิดน้ำมาแล้วนะครับ เนี่ยครับผมสูบน้ำใส่โอ่งนะครับ นะครับ นะครับนาปรังนะครับนะครับ ช่วงเช้านะครับ เนี่ยเลยตอนนี้ผมให้สมหวังนะครับ แล้วมาเจาะรูให้นะครับ ผมว่าจะใส่เกลียวในนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ นะครับ แต่ท่านจะไม่เอาเงินนะครับคือเอาน้ำตามดแดงนะครับก็คือเหล้าขาวนะครับ เนี่ยกำลังเจาะอยู่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไปดู การให้อาหารนะครับ ให้อาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ว่าบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าให้แบบไหนนะครับไปดูกันนะครับ วิธีการการเขา แกะเอาเนื้อนะครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะครับ สามสี่ ชิ้นนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ คือไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเลยนะครับ นะครับ เนี่ยตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือจะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ นะครับ นะตอนนี้ก็มาการให้อาหารนะครับ ที่ท่าน เอฟ ซี สงสัยนะครับว่าการให้อาหารแบบไหนนะครับเลยเลยผมเลยว่างเลยผมอัปเดตให้ท่านดูนะครับ นะครับเดี๋ยวนี่ครับวิธีการให้ก็ สองสาม จุดนะครับ นี่ครับโยนข้างนอกนะครับนะครับวางตรงนี้นะครับ สามจุดนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ได้ให้ตรงกลาง พี วี ซี นะครับนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับหลังจากให้เรียบร้อยแล้วครับต้องสังเกตดูน้ำด้วยนะครับถ้าน้ำมันโยกนั่นแหละ นั่นแหละถือว่าปกตินะครับที่มันออกมากินนะครับ นะครับผมก็เดินมาดูนะครับ อาหารผมก็ให้ห้าวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ สลับกับให้อาหารเม็ดนะครับ นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เนี่ย ผมดูแล้วสูบแล้วมันจะน้ำโยกทั้งหมดเลยนะครับทั้งสิบบ่อเลยนะครับน้ำมันโยกนะครับที่มันออกมาหากินนะครับ แบบนี้ถือว่าปกตินะครับเนี่ยบ่อนี้ปีที่แล้วเนี่ยวางไข่นะครับปีที่แล้วนะครับ สองรอบนะครับ ยังปกตินะลองดูปีนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับฝั่งโน้นบ่อลูกปลาไหลนะครับที่เก็บมาจากริมหนองนะครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกระชังลูกปลาไหลนะครับ นี่ครับ ที่ผมพักน้ำไว้เนี่ยสามวันนะครับ สามวันนะครับเนี่ยในช่องให้อาหารนะครับ เนี่ยผมเลยใช้วิธีเปิดน้ำเนี่ยไหลค่อยๆนะครับเนี่ยครับ ไหลค่อยเพื่อระบายออกไปเรื่อยๆนะครับ ผมแช่น้ำไว้สามวันนะครับแล้วเอาลูกปลาไหลมาปล่อยเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ช่องให้อาหารปรากฏว่าผมวางให้อาหารก็กินนะครับถือว่าปกตินะครับ ก็เห็นออกมากินนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แบบนี้นะครับเวลาน้ำมันล้น มันจะไปอีกบ่อหนึ่งนะครับมันจะข้ามไปนะครับนะครับน้ำมันล้นออกมานะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเนี่ยตรงกระถางตรงช่องให้อาหารนะครับ เนี่ยผมเนี่ยนะครับอาหารเม็ดก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ดูแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าปกตินะครับ นะครับ อันนี้สองวันผ่านไปนะครับเลยมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนเย็นนะครับ เนี่ยครับนู่นบอจิวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นะครับอันนี้อันนี้ผ่านสองวันแล้วนะครับเนี่ยกำลังเดินไปนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับตอนเย็นอาจจะครึมๆหน่อยนะครับ นี่ นะผมเดินมาดูนะครับ นะถือว่าปกตินะครับ อันนี้ถังลูกปลาไหลที่เก็บจากริมหนองนะครับอันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับยังนิ่งอยู่นะครับ อาหารก็ยังกินปกตินะครับ ให้ช่วงตอนเย็นนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ง่ายๆหน่อยนะครับเพราะกินอาหารเม็ดนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ แต่อย่าลืมให้อาหารนะครับตอนเย็น อันนี้ อันนี้บอปูนนะครับบอจิ๋วนะครับในวิธีสังเกตนะครับผมจะให้ท่านดูนะครับ เนี่ยครับต้องเปิดดูนะครับ ไปดูน้ำก็ต้องเท่ากันนะครับข้างนอกกับข้างในนะต้องเท่ากันนะครับต้องเสมอกันนะครับ เนี่ยแบบนี้ถือว่าปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูบ่อหนึ่งนะครับ เนี่ยจุดสังเกตนะครับ ต้องเท่ากันนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ จะให้ท่านดูนะครับเพราะว่า จะได้เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อศึกษานะครับ เนี่ยบ่อมงบ่อปูเนี่ยก็อยู่ตัวแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับห้าวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ อาหารนะครับให้ตอนเย็นนะครับ ต้องคอยติดตามต่อไปนะครับว่าช่วงวางไข่นะครับว่าไข่แล้วมันเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ผมว่าจะอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ ในช่วง ปลายมีนาเป็นต้นไปนะครับ ว่าจะอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ และขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ